หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึงแล้วนะครับก็มาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปย้ำกันอีกนิดนึงครับว่ารายการเล่าข่าวชาวบ้านพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลกับจานส้ม IPM ช่อง226ครับตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ
รับชมได้อีกครั้งกับการออกอากาศซ้ำนะคะบ่าย 2ถึงบ่าย 3และตี 2ถึงตี 3ค่ะ
แล้วก็ในวันอาทิตย์ครับเรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันครับ นำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกเล่าพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันครับ
ค่ะ
มาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปครับเรื่องของนายกเทศมนตรีเมืองระนองคนใหม่ข่าวรับตำแหน่งถือฤกษ์งามยามดีกับเวลา 15 นาฬิกาขอไปกับเวลา 13 นาฬิกา 15 นาทีข่าวปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกโดยมีข้าราชการลูกจ้างเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับอย่างเนืองแน่นแต่ว่าสมาชิกสภาติดภารกิจเต้นทารอบเร่มนะครับให้การต้อนรับนายสมชายคามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองคนใหม่ครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2556 กับเวลา 13:15 นาที ที่สำนักงานเทศบาลเมืองระนองครับปลัดเทศบาลเมืองระนองนายไพรัตน์อัมพวานนท์ข้าราชการสำนักงานเทศบาลเมืองระนองพร้อมด้วยพนักงานและลูกจ้างและก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนอง 2-3 คนเดินทางเข้ามอบกระเช้าดอกไม้เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนายกเทศมนตรีเมืองระนองคนใหม่นายสมชายคามสมุทรครับในโอกาสที่ได้เดินทางเข้ามาทำงานเป็นวันแรกถือฤกษ์งามยามดีเวลา 13:15 นาทีเดินเข้าห้องทำงาน นายสมชายคามสมุทรกับนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็กล่าวว่าขอขอบพระคุณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองระนองทุกท่านที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงตนพร้อมที่จะทำตามนโยบายที่ได้ให้ไว้โดยเฉพาะเรื่องเร่งด่วนที่เกี่ยวกับความสะอาดของบ้านของเมืองเรื่องสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาการจัดระเบียบสายโทรศัพท์ในเขตเทศบาลให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งตนพร้อมทำงานร่วมกันและก็เชื่อว่าสมาชิกสภาเทศบาลก็ยอมที่จะทำงานโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักในไม่น่าจะมีปัญหาอีกทั้งก็มีกระบวนการตรวจสอบการทำงานถ้าฝ่ายสภาคารและก็เป็นประโยชน์ของประชาชนตนก็จะรับฟังคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรในการทำงานร่วมกัน
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองระนองที่เคารพทุกท่านนะครับก็ผมสมชายครับหนุดวันนี้ก็ได้มารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองระนองวันนี้เป็นวันแรกนะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 22 มีนาคมเวลา 10 นาฬิกา ก็ทางประธานสภาเทศบาลเมืองระนองจะเรียกประชุมสภาเทศบาลตามกฎหมายมาตราที่48 ทศนะครับก็เรียกประชุมสภาภายใน 30 วันซึ่งกำหนดเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ผมจะแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล ก็ ปัญหาที่เร่งด่วนต้องทำงานพรุ่งนี้ที่เร่งด่วนที่ต้องทำไว้ที่ผมได้หาเสียงได้พบปะพี่น้องประชาชนปัญหาทั้งหมดนะครับที่พบเห็นแล้วก็สิ่งที่ต้องรีบแก้ไขเร่งด่วนคือเรื่องความสะอาด นะครับบนถนนและเรื่องปัญหาเรื่องขยะปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม และอะไรทุกเรื่องที่ผมได้ให้นโยบายไว้นะครับพรุ่งนี้ ก็เมื่อจากประชุมสภาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเชิญหัวหน้าฝ่ายผอกองต่างๆก็จะประชุมกันวางแผนว่าเราจะร่วมกันพัฒนาเทศบาลเมืองอย่างไรนะครับ
ทราบว่าหลังจากปฏิบัติหลังจากรับตำแหน่งเสร็จแล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่เลยไหมครับ
ครับ ก็ตามกฎหมายแล้วมาตรา 48 นั้น ทศนั้นเราสามารถปฏิบัติงานหน้าที่ได้เมื่อกกต.รับรองแล้วนะครับและหลังจากกกต.รับรองแล้ว ภายใน 30 วันเมื่อประธานสภาเทศบาลแล้วผมก็สามารถที่จะทำงานได้มีอำนาจเต็มตามกฎหมายครับ ก็ตอนนี้ก็ สิ่งที่ ผม จะเรียนต่อพี่น้องประชาชนว่าที่ท่านรอความหวังไว้ว่าจะให้ท้องถิ่น ให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองระนองข้าราชการสมาชิกสภาเทศบาลทำงานพัฒนาท้องถิ่นนั้น อนาคตข้างหน้านั้นผมเชื่อว่า ทุกท่านของความร่วมมือได้มีการเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นแน่นอนครับ
สำหรับการจัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองระนองครับได้มีขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 ที่ผ่านมาโดยนายสมชายคามสมุทรสามารถเอาชนะคู่แข่งด้วยคะแนน 2,465 คะแนนตามมาด้วยนายพินิจตันกุลทีมบริหารชุดเก่าได้คะแนน 2,346 คะแนนแต่ปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญคือนายสมชายต้องจัดการให้ได้ก็คือการบริหารงานโดยไม่มีสมาชิกในทีมของตนเองแม้แต่คนเดียว
อืมค่ะ
นี่แหละครับที่จะเป็นปัญหาในเรื่องของการบริหารงานไม่ว่าที่ไหนก็ตามแต่สภาเล็กสภาใหญ่สภาน้อยสภาล่างสภาบนนะครับเมื่อทีมบริหารจุดหนึ่งสมาชิกสภาจุดหนึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าขานมึงกูขานมึงขานกูกันอยู่วันเลยนะครับผลสุดท้ายกรรมตกอยู่ที่ของประชาชน
ค่ะ อืม
กรรมไม่แบ่เลยพี่น้อง
กำแบไม่ออกเลยนะคะ
แบ่ไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกเทศมนตรีเมืองระนองคนใหม่ท่านสมชายคามสมุทรและก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองที่เคารพทุกๆท่านครับพี่น้องประชาชนได้สละเวลาอันมีค่าไปเลือกท่านให้ทำหน้าที่ในการบริหารบ้านบริหารเมืองกันเลย
ค่ะ
ก็ขอให้ทำหน้าที่ของท่านอย่างจริงจังและก็จริงใจและก็เต็มที่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากท้องถิ่นก้าวหน้าและก็ก้าวไกลนะครับอย่าไปเล่นในเรื่องของการเมืองกันมากมาย
อืม ค่ะ ให้เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
นะครับ ให้เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักอย่าเอาพวกเข้ามาลากทู่ลากทู่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผลสุดท้ายประชาชนไม่ได้เลยเสียเวลาเสียภาษีไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นก็ฝากทาง
น่ะ ค่ะ
สมาชิกสภาที่เคารพทุกๆท่านผมเคารพทุกคนเลยนะครับรวมถึงท่านนายกเทศมนตรีคนใหม่นะครับจงรวมแรงรวมใจกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดเพื่อท้องถิ่นเพื่อจังหวัดระนองของเราไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของใดของใครคนใดคนหนึ่งและก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพวกพ้องเป็นหลักนะครับเพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้เลือกทางกันเข้าไปแล้ว
ใช่พอยังมีสมัยต่อไปแล้วค่ะ
นะครับ ยังมีสมัยต่อๆไปเพราะฉะนั้นคิดกันให้ไกลคิดกันให้ยาวเราทำเพื่อผลประโยชน์ของท้องถิ่นทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนั่นแหละครับคือนักการเมืองที่ดีครับ
ค่ะเราก็หวังเป็นอย่างนั้นนะคะก็ฝากไปด้วยค่ะ
ครับ
มาดูเรื่องต่อไปบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะ
ครับ สมเกียรตินะครับผู้จัดกันอย่างสมเกียรติมอ
สมเกียรติเลยตกใจหมดนึกว่าเรียกสมเกียรติ
งภาพแล้วมันดูแล้วสวยงาม
สวยงามใช่ไหม
นะครับนึกถึงสมัยเรา
เขาจัดพิธีอะไรบอกก็สมเกียรติอะ
พิธีมอบประกาศนียบัตรนะครับประกาศเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคระนอง
ค่ะ ที่สำเร็จ
ที่จบการศึกษาระดับปวชประกาศนียบัตรวิชาชีพและก็ปวสประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ค่ะ นะคะต้องบอกว่าจัดอย่างสมเกียรติเลย
ครับจัดอย่างสมเกียรติเราก็ภูมิใจพ่อแม่ผู้ปกครองภูมิใจเลยลูกหลานวันนี้จบการศึกษาระดับปวชปวสแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไปครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ ก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะช่วงเช้า 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะก็ได้มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชแล้วก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส
ครับ ชั้นสูง ปวส
นาย ธีรวิทย์
นายธีรวิทย์วิภาดาพิสุทธิ์รองผู้อำนวยการครับ
วิภาดาพิสุทธิ์นะ ค่ะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองนะคะก็ได้กล่าวรายงานค่ะว่าทางวิทยาลัยเทคนิคระนองนั้นได้มีการเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรปวชจำนวน
ครับ
12 สาขาวิชาก็ใช้เวลาศึกษา 3 ปีค่ะส่วนหลักสูตรปวสในจำนวน 8 สาขาวิชาใช้เวลาศึกษา 2 ปีการศึกษาโดยในปีการศึกษา 2555 ก็มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปวช จำนวน 1,141 คนแล้วก็ในระดับปวสจำนวน 281 คนก็รวมทั้งสิ้นที่จบการศึกษาในครั้งนี้นะคะ 1,422 คนค่ะ
ครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 นับเป็นสิริมงคล และเป็นพระคุณยิ่ง แก่คณะครู ผู้สำเร็จการศึกษา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 ในวันนี้ กับผม ขอเรียนถึงการจัดการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระนองโดยสังเขปดังนี้ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 12 สาขาวิชา รับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น ม.3 เข้าศึกษาต่อเป็นระยะเวลา 3 ปีการศึกษา 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน 8 สาขาวิชา รับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายม.6 เข้าศึกษาต่อเป็นระยะเวลา 2 ปีการศึกษา ในปีการศึกษา 2555 นี้ มีนักเรียนหลักสูตรปวชจำนวน 1,141 คน และหลักสูตรปวสจำนวน 281 คน รวมทั้งหมด 1,422 คน วิทยาลัยเทคนิคระนอง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะทางวิชาชีพ โดยเน้นการฝึกทักษะวิชาชีพภาคปฏิบัติ ทั้งในวิทยาลัย และสถานประกอบการ เพื่อให้มีความมุ่งมั่นว่า ผู้สำเร็จการศึกษาจะสามารถออกไปประกอบอาชีพได้อย่างมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และปฏิบัติตนในฐานะเป็นพลเมืองดี อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในปีการศึกษา 2555 นี้ มีผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับประกาศนียบัตรจำนวน 283 คน เข้ารับเกียรติบัตรผลการเรียนดีจำนวน 16 คน และเข้ารับเกียรติบัตรการบำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมดีเด่นจำนวน 24 คน
หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมด 1,422 คน โดยได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี 16 คนค่ะแล้วก็นักศึกษาที่มีการบำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมดีเด่นจำนวน
ดีเด่น 16 คน ครับ
24 คนด้วยค่ะ
อืม
และหลังจากมีการมอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนักศึกษาก็ได้มีการกล่าวปฏิญาณร่วมกันด้วยนะคุณสรายุทธว่าโดยมีนางสาวมาริกาเกจันเป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณโดยมีสาระสำคัญก็คือจะเทิดทูนชาติศาสนา
ครับ อืม พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์แล้วก็จะบำเพ็ญตนให้เป็นพลเมืองดีใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาในทางที่ชอบแล้วก็สุจริตแล้วก็จะเคารพนับถือครูอาจารย์เทิดทูนเกียรติของวิทยาลัยเทคนิคระนองต่อไปค่ะ
ครับ
ข้าพเจ้าขออนุญาตนำผู้สำเร็จการศึกษา ที่เข้ารับประกาศนียบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นางสาวมาริกาเกตจันทร์ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุม ท่านประธานในพิธี คณะครู ซึ่งชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ว่า 1. ข้าพเจ้าจะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นหลักเพื่อความวัฒนาถาวร ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย 2. ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตนให้เป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม ใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาในทางที่ชอบ ประกอบการงานในหน้าที่ด้วยสุจริตธรรม และใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ 3. ข้าพเจ้าจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ และเทิดทูนเกียรติของวิทยาลัยเทคนิคระนองสืบไป
ในช่วงท้ายนะคะทางด้านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะก็ได้มีการให้โอวาทกับนักศึกษานะคะว่าก็ขอแสดงความยินดีที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2555 ทุกคน ซึ่งทุกคนก็เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถที่ผ่านการศึกษามาดีแล้ว แต่ก็ยังต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเสมอนะคะเพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และสิ่งที่สำคัญที่ได้ปฏิญาณไว้ทั้ง3ข้อก็ต้องระลึกไว้เสมอค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตามนั้นเพื่อเป็นมงคลกับตนเองค่ะ
ครับ
นักศึกษา และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูง ที่ได้มาเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระนองประจำปีการศึกษา 2555 ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมในการบริหารจัดการการจัดการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระนอง ที่สามารถจัดการได้อย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐาน ได้สร้างและพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้มีทักษะวิชาชีพ มีพัฒนาการทางร่างกายจิตใจ ประกอบไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งสามารถผลิตนักเรียนศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ให้มีคุณภาพออกไปทำงานในสาขาวิชาชีพ สนองความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งภาคอุตสาหกรรม และภาคธุรกิจบริการ ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิทยาลัยเทคนิคระนองจะดำรงรักษาคุณภาพ และมาตรฐานของสถานศึกษา ไว้ให้ยั่งยืน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างเยาวชนไทย ให้เป็นพลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษานี้ทุกคน ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แม้ว่าการสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ต้อง ตระหนักอยู่เสมอว่า ต้องหาความรู้เพิ่มเติม อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้เรามีความมั่นใจ และมีความพร้อม เพื่อเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และจะต้องเป็นคนดี อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข และที่สำคัญ คำปฏิญาณ3ข้อ จะต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า เราจะต้องปฏิบัติตามนั้น เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตของพวกเรา และเราจะต้องเตรียมตัว ของเราให้พร้อมที่จะเข้าไปแข่งขันใน ประชาคมนั้นๆ ซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่กี่ปีเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ถ้าเรามีความสามารถมีความรู้ เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเอง พัฒนาสังคม ประเทศชาติของเรา ให้อยู่ในระดับต้นๆของประชาคมอาเซียนต่อไป ขออำนวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษา ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ให้เป็นประโยชน์ในการประกอบกิจการงานต่างๆ ให้แก่ตนเองและส่วนรวม และขอให้ทุกท่าน ที่มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
สำหรับวิทยาลัยเทคนิคระนองนะคะเป็นสถาบันการศึกษาที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการที่เปิดการเรียนการสอนมายาวนานของจังหวัดระนองค่ะซึ่งก็ได้ ผลิตนักศึกษาออกสู่สังคมไปอย่างมากมายเช่นกันค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่จบการศึกษาระดับปวช และก็ปวสทุกๆคนรวมถึงผู้ปกครองนะครับที่สามารถทำให้บุตรหลานเรียนจบกันได้
ค่ะ นะ เขาเรียกว่า
ขยันขันแข็งและก็ที่สำคัญนี่แหละครับคือสิ่งดีๆเพราะว่าบางที่บางคนนี่เรียนแล้วไม่จบแต่ว่านี่น้องๆเขามูมานะจนจบถือว่าประสบความสำเร็จและก็ก้าวสู่ต่อไปเรียนในระดับต่อๆขึ้นไปถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับระดับปริญญาอนุปริญญาเรียนไปเลยพี่น้องเรียนกันเข้าไป
นะ ค่ะ ค่ะก็เรียนกันไป ค่ะ เพราะว่าการเรียนทำ
นะครับเพื่ออนาคตของฐานใช่
ใช่ค่ะ
มาถึงเรื่องของบรรยากาศการเตรียมงานอาบน้ำแร่เลระนอง
อืม
ซึ่งเขาจะเริ่มงานกันวันนี้ 22 มีนาคมไปจนถึงวันที่
วันนี้แหละ วันนี้วันแรก
30 วันนี้วันแรกของการจัดงานอาบน้ำแร่เลระนองนะครับเมื่อแต่ว่าก็มีการเตรียมการกันเลยพวกขาไม่ค่ายมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดคลุบครับคลุบครับนะครับจอดรถกัน
ค่ะ อืม ต้องบอกว่าคึกคักคึกคักไม่ใช่ครึบครับครึบครับ
บ้านเราต้องเรียกว่าคลุบครับแล้วคนคล่องเราคนจอดรถเทคนคล่องดังคลุบครับคลุบครับ
อ๋อคนคล่อง อ๋อค่ะ
นะครับคนคล่องลงจากรถ
อืม
นะครับแล้วก็ประดับประดาตกแต่งร้านด้วยไฟแสงสีพรุบพรับพรุบพรับนะครับซึ่งในงานก็จะมีวันที่
อืม
22 ถึงวันที่ 30 มีนาคม
มีนาคม
นะครับซึ่งแต่ว่าหลังจากที่ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจแล้วก็ปรากฏว่าบางแม่ค้าก็มาก้นลงหน้าทุกวันสองวันก็มี
ค่ะ
บางวันก็บางรายก็เพิ่งมานะครับ
ก็มีการเตรียมการกันนะ
มีการเตรียมการมีการตั้งเต็นท์ไว้ล่วงหน้าและปีนี้กับเหมือนกับทุกๆปีเหมือนกับทุกๆงานเต็นท์จะมีกันตั้งแต่สี่แยกโรงพยาบาลยันสี่แยกกองซ้ำสามแยกกองสมุทรกับ
ค่ะ ค่ะ เรื่อง ก็อันนั้นเป็นบริเวณงานไง
แน่นตึมไปเลย
ค่ะ
นะครับไอเราก็ไปเล่แล้วว่างานอาบน้ำเล่เลยนะน้องอยู่ในหนึ่งว่างานมากำสินค้า นะครับเพราะว่ามีแต่ร้านค้าปรากฏว่า
คุณสลายุทธต้องดูมีเวทีกลางด้วยเอ
เวทีกลางมีอะไรแต่เห็นเลยแหละเวทีกลางนั้นแต่ว่าผมไปเล่ลำโครงเล็กเหมือนกันทั้งปีหรอก
อ ค่ะ เอาก็ต้องมองให้ทะลุทะลวงไงมีเวทีกลาง
ไม่มาทะลุพอถึงวันงานและป่าม้ามั่งคนต้อยมั่งเต็มไปทั้งหมดเดินระหว่างงาน นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกับเวทีกลางมีครับ
ก็ มีค่ะ
อยู่หน้าอนุสาวรีย์โคซูเจียงใกล้ๆกับลานกาชาด
ซึ่งก็มีหมู่บ้านย้อนยุคมีการแต่งกายประจำของเราน้องคือชุดย่าหยาสวยงามแล้วก็มีการออกบูธของ
ครับ ชุดย่ายาสวยงาม ครับ
รันของอะไรนะของหน่วยงานต่างๆทางเอกชนทางภาครัฐแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นนิทรรศการน้ำแร่
หน่วยงานราชการต่างๆครับ โอในเทศกาลนำเรง
มีการอะไรนะเอาน้ำแร่เนี่ยของทางโรงพยาบาลระนองก็มีการจัดตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ
อ๋อ สปา
สปาให้คนได้เข้าไปเที่ยวงานได้มีการไปใช้บริการฟรีฟรีป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือน
ครับ ฟรีและประชาบริการฟรีแต่เวลาลูกออกเสียตังค์
อ๋อไม่ฟรีเหรอ
นั่นนะครับแต่ว่านั่นแหละเรามันเล่ในเรื่องของงานอาบน้ำเล่น้องปีนี้งานร้านกาชาดเขาก็จัดกันอย่างยิ่งย่อยเราก็เชิญชวนกับพี่น้องชาวระนองไปอุดหนุนร้านกาชาด
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองลงทุนเต็มที่เลยท่านวาทีโรยที่เชิญชักจำปาเทศนะครับลงทุนแจ้งรถเครื่องช่องคันนู่น
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนไม่ออกช่องคันคืนต่อไปออกซ้ำเลยถ้าไม่ออกซ้ำพี่น้องก็คืนต่อไปไม่ต้องไปแล้วตื้อว่าเขาหกเรา
เขาบอกว่า ไม้เขาออกทุกวัน
ไม่รู้เราไม่รู้แต่ว่าคืนไหนก็
มีรางวัลใหญ่ทุกวัน
ไม่รู้ก็ว่ามีชิปคันคืน
10กัน
ถ้าคืนไหนก็วกเราก็ไม่ออกนะครับคืนต่อไปเราไม่ไปแล้ว
ถ้ามันไม่ออกใช่ไหมเขาว่าจะเบิ้ล ไปเบิ้ลออกอีกวันหนึ่ง
ไม่รู้เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่รู้ให้ออกทุกคืนนะ
<laughs> พอคืนสุดท้าย
และพี่น้องประชาชนเขาจะได้อุดหนุนไงเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาได้แต่ปงปาติกมั่งป่าปงมั่งหนามปลามั่งหนามส้มมั่งนู่แม่ผมนู่ปีที่แล้วใกล้หนามปลากันทั้งเดือน
อุดหนุนแน่นอน อืม
น้ำปลากาชาดกว่าจะหมดเกือบตายหมดไป20,000 ได้น้ำปลา
ก็ แสดงว่าต้นดวงไม่ดีคนที่เขาดวงดี
โอ้โห
TV ก็ได้ตู้เย็นก็ได้พัดลมก็ยังเตารีดก็ยังมอเตอร์ไซค์ก็ออกนะปีที่แล้วอะ
แต่ว่าคนดวงดีทีวีมีนะ ครับนี่เราว่าจะไปได้รถเครื่องตะกันไม้ได้แต่น้ำปลา
ค่ะ อันนี้อยู่ที่ดวงกันอยู่ที่ดวงกัน
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญครับร่วมงานกาชาดปีนี้เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่แต่ที่แน่ๆนอนๆอย่าลืมครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับของดีๆของเมืองระนองมากมายนะครับไปแลกกิจกรรมของดีเมืองระนองกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาโค้งไหนกันนะครับเราจากลากันไปก่อน
ไม่ไปเที่ยวงานอาบน้ำได้เลยแล้วน้อง
เรามาพบกันไหมในช่วงต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านวันนี้จากลากันไปก่อนผมสรายุทธชุติวงศ์ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถึงอำเภอเมืองถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมแป้นและฟังเสียงนกร้องเสร็จจากดูปลาพลวงก็ไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองและให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาท่าน้ำใสชื่นใจนักหนาไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบานเที่ยวทะเลกันไหมเอาไปไหม
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.